สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็เขาก็เรียงคิว เข้าไปเอาของกินนะคะ บรรยากาศของข้างวัดนะคะ ข้างวัดภูผาป่องค่ะ
ค่ะขอน้อมกราบนมัสการนะคะ พระคุณเจ้าค่ะพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์
นี่เขาก็เรียงไปเอาข้าวนะคะ
ค่ะที่เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์อยู่ในวัดว่าอารามนะคะเมื่อนี้ลูกเต้าหมอลำต้นอรัตนาดาเหลาเป็นลูกเพิงลูกเทียนพระอาจารย์แจ๋วเนาะค่ะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเมื่อนี้ต้นอได้มาร่ำถวายเสียงนะคะเพื่อเป็น
ก็อันนี้ก็ต้มไก่นะคะ
พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา
ไก่
บัดนี้อันดับแรกแหกหมานก่อนสิไปนามาหลังต้นอ่อสีล่ำถวายนะคะหนึ่งผลงานก่อนล่ำผลงานก่อนล่ำนี่พ่อผู้ดวงจันหน่อยวังสารุ่นเป็นผู้ประพันธ์นะคะบอสรัชนีโลกายุทธมาดี้พีชนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ต้นอ้อเป็นผู้ร้องผู้ล่ำก่อนล่ำซื้อนี่มีซื้อก่อนล่ำว่า
บรรยากาศนะคะวัดนะคะ
วันออกพรรษาช่วงนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะขออนุญาตเสียงแค้นเปิดเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์มือนี้เฮา
เสือพาไปลงไลฟ์ก่อนนะครับ ไปอยู่ด้วยกันต่อในช่องเสือพามานะครับ เป็นช่าง สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เอาผู้ติดตาม
โอ้ ยละนอ เดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลม ตา ออกพรรษาลาพระเจ้า ท่านมาแล้ว แม่นกฐิน สายฝนริน โน โอ้ยโนโอ้ยโน ละโน แล้วมาบัดนี้สิได้ลำลองออกพรรษาศาสนาพระโคดมตั้งแต่เนิ่นนานกี่สองพันปีนั้นมาแล้วกลับไปไปหาลอยกลัวคนสัวกลับเกิดขึ้นหลายลอยกลัวผู้ดีเดือนสิบเอ็ดมองนี่เพิ่นเอิ้นว่าวันเพ็ญออกพรรษาลาองค์พุทธคุณจอมเงาหลังปวารณาเข้าพรรษาบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้กะกาดเกือน ไป มุมดอกคำคืนขั้นหากมีเรื่องหายพักไว้ก่อนสัตหะนี่ละก้องของพระอยู่ประจำแรงเศร้า เดือนสิบเอ็ดเพ่งนี้จึงเล่งงานได้ปล่อยละนุฝูงทางจอยนา
หยุดเลย คัก
จอยที่ปล่อยมา อีกะเขาเรื่องนั้นองค์เอกพระโคดมได้ไปจำพรรษาอยู่ดาวดึงสันพุทธบิดาพระบิดาประทับอยู่แสดงธรรม เทศผู้สองพันพ่อแม่ฟัง พระองค์เล่ารู้เรื่องเทวโลกแดนสวงเดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่ง กะเตาลงมาไต่เสด็จบันไดแก้วบันไดเงินทองแพงมาจากทุ่งมาโลกแม่แสดงเรื่องเรื่องหาธรรมเสด็จมาจากกำเทวโลกเทโวเสียงชัยโย หับทรง ทางพระองค์ไทยซุ้มหมู่เทวดาภายก็ตามลงนอมา ทรง มนุษย์โลกอยู่จนทางที่พวกหมู่เฮาได้เตรียมข้าวตอกต้มขนมห่อแกงหาใส่บาตรองค์เทวา
วัดถ้ำผาป่องนะคะ วัดถ้ำผาป่อง
ดอกหมูเทโวเจ้า ต้องมานำพุทโธเงาฝูงเทโวเสด็จลง ลงมาโลกุม ไต่บัดนี้เราจังกันเป็นมาแต่มือนั้นเพิ่นตักบาตรเทโวออกพรรษาลา นอพระองค์ปางปีเดือนสิบเอ็ดเพ็ญนี้เราปีศาจนั่งป่าเทวดาอยู่ดาวก็มาเยี่ยมมนุษย์คน ยังกะแต่จนจน จนจนมนุษย์โลกฤาษีธรณีหินทนดอกงูยงคอยไทยโลกยินดียินได้ไผมันกะสมชื่นหกเงินโลกกะถาทวง สวงสันกะเกินแซว สิบเอ็ดเพลงนี้แล้วพญานาคนาคาพุทธจุดบังไฟในโอ่งบอกหมู่คนเฮาพร้อมฝูงนาคาพญาน้องจุดบังไฟมาฝากพญานาคเพิ่นเกิดอยู่ในน้ำดอกแม่คง
บริเวณ หน้าวัดนะคะ
เมืองหนองคายสร้างพงพง
ก็
พงพงเต้าโลกตะลึงเงิน
หน้าวัดอันนี้ก็
พ้นที่ใส่บึงการละบังลำทานลน ผู้คนเหนือใต้แม่น้ำไหลไปยาวๆสะพานใหม่ไทยลาวมิตรภาพเกิดขึ้นแล้วรถไฟใหญ่ข้ามฝั่งลาวบ่ทันเห็นก็ให้เป้าไปเบิ่งแน่ลำโขงเดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่ง
พญานาคนะคะ โอ้พญางู เหรอคะ พญางูเห่านะคะ
คันอยู่น้องคายบ้านห้อยพระคอดงท่านผู้โทเฮาสือต่อ
พญางูเห่านะคะ
เดือนสิบเอ็ดกะจังพอ ขาแผ่สู้ปี เดือนสิบเอ็ดมองนี้คือวันออกพรรษา พุทธองค์ลงมา เทศนาสอนสีออกพรรษาปีนี้มาเอาบุญกฐินโพ หาอ้อไว้แล้วบ่ นำให้มาซอยงานออกพรรษานี่ละท่านอย่าลืมอ้อรัตนา
องค์กฐินก็ตั้งอยู่ตรงนั้นค่ะ
มาจากแดนอีสานเฮา ฝากคือรัตนาไว้ท่านมีงานให้ไปใส่อยู่ทางไกลน้องบ่ว่า นอกสนอถือกระเป๋าผ้าจัน มาลำให้ข้าบ่แพงบ่ว่าคนบ่ว่าแรงมาตั้งแต่นอไปหาออกพรรษาอย่าลืมงาน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
อย่าลื ม